สวัสดีจ้า สวัสดีปีใหม่ทุกท่านเลยจ้า มาแบ่งปันความสุขสดชื่นกันอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋า ที่บ้านสวนของเราในประเทศสวีเดนทางตอนใต้นะคะ ตอนนี้หิมะกำลังตกโปรยปรายมาพร้อมลมจ้ะ เย็นสบายเลยจ้า รับเอาความสดชื่นไปพร้อมๆกันนะคะ ค่ะ ถือโอกาสมาสวัสดีปีใหม่กันด้วยนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 3 มกราคม พ.ศ. 2567 จ้า 2 วันไม่ได้ทำคลิปให้พี่น้องได้ชมนะคะ เพราะว่าบรรยากาศด้านนอกมันเป็นแบบนี้จ้ะ แล้วก็คุณแลมโบ้อยู่บ้านค่ะ ก็ต้อนรับปีใหม่กันด้วย ทำอาหารอร่อยอร่อยทานค่ะ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันอยู่ในบ้านสองคนตายายนะคะ ก็ถือโอกาสมาสวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านเลยนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนค่ะ มั่งมีสีสุขตลอดปีตลอดไปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศฟินๆนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวก็ไม่มีคลิปมาลงกันค่ะ เพราะว่า 2 วันไม่ได้เข้ามาทักทายพี่น้องนะคะ คิดถึงจ้า จะมาชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลยจ้า ฟินมาก ฟินมาก ค่ะ ที่ได้ทำคลิปให้พี่น้องชมวันนี้ก็เพราะว่าเอาอาหารมาให้นกนะคะ เป็นเมล็ดทานตะวันแล้วก็ขนมปังค่ะ น้องปลาเป็นยังไง น้ำจ้ะ ดอกอาซาลิยาจ้าพี่น้อง เห็นไหมคะ ถ้าพออากาศเริ่มอุ่นเดี๋ยวเขาก็บานสะพรั่งขึ้นมาจ้ะ เขาเตรียมพร้อมแล้ว นี่เห็นไหมคะ ถึงอากาศจะเหน็บหนาว แต่ดอกไม้ของเราพร้อมที่จะบานทุกเวลาจ้ะ ต้นนี้ด้วยค่ะ อัสริยานะคะ ถึงจะเป็นก้อนน้ำแข็งนะคะ แต่ว่าน้ำตรงนี้ก็ยังเป็นน้ำพุเล็กๆอยู่นะคะ เพื่อให้ออกซิเจนปลาจ้ะ เย็นจมูกเจี๊ยบเลยจ้ะ เชิดแบ้เชอรี่ของเรานะคะ ต้นสูงเลย เพราะว่าตอนนี้มันมองไม่เห็นต้นผักบุ้งฝรั่งนะคะ เชอรี่ก็เลยดูเด่นเลยจ้ะ ต้นสนที่เราปลูกมากับมือนะคะ นี่ดูแลเข้ามาตั้งแต่ต้นเส้นเท่าไม้ขีดนะคะ ปีนี้รู้สึกว่าต้นเขาใหญ่ขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ต้นสนตรงนี้เลย สนหรือว่ากรอนนะคะ เนี่ยต้นนี้ต้นใหญ่ ลมแรงมากจ้ะ สวนเปี่ยมสุขจ้ะ โอ้โห กล้องไหวไหมคะเนี่ย แอบมาดูต้นดารารัตน์จ้ะ เป็นยังไงบ้างพี่น้องจ๋า ตอนนี้ก็รู้สึกหนาวนะคะ ถ้าหิมะมาแล้วลมไม่มาอากาศมันก็จะไม่หนาวเย็นมากนะคะ วันนี้อากาศติด-4นะคะ ติด-4แต่ว่ามีความรู้สึกว่าเหมือนติด-10เพราะว่าลมแรงจ้ะ นี่แหละวิถีชีวิตคนเมืองหนาวจ้ะพี่น้อง จะมีความสุขล้านลาอยู่ในป่าเห็ดก็ในช่วงฤดูร้อนนะคะ พอในช่วงฤดูหนาวก็เราก็จะพบกับสภาพดินฟ้าอากาศแบบนี้นะคะ มาไม่ได้แฮปปี้ตลอดชาติตลอดปีเด้อจากเมียฝรั่งต่างประเทศของเมืองหนาวเนี่ยค่ะ ความหนาววันนี้มีความรู้สึกว่าหนาวเย็นจับขั้วหัวใจเลย <laughs> มาดูต้นผักเกินโคนนะคะ เกินโคนหรือว่าคะน้าใบหยิกของเราจ้ะค่ะปีนี้ก็หมดแค่นี้ละค่ะ ถึงเวลาก็เดี๋ยวต้องมาถอนทิ้งแล้วก็ทำแปลงใหม่นะคะ เพราะว่ามันไม่เหลือแล้วค่ะ ความหนาว ถึงหิมะไม่หล่มถล่มทลายเขาก็ไปตามสภาพดินฟ้าอากาศจ้ะ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีอยู่ในตู้แช่เยอะเดี๋ยว คลิปถัดไปจะไปจัดเมนู อร่อยอร่อยนะคะ จากผักคะน้าใบหยิกที่เราเก็บ เอาไว้ในช่องฟิตจ้ะ <coughs> นี่ก็สะระแหน่นะคะ มิ้นท์ค่ะ ไม่เหลือแล้ว เข้าบ้านดีกว่าจ้ะพี่น้องเพราะว่ารู้สึกว่าหนาวจ้ะเดี๋ยวนกเขาจะได้มาจิกอาหารเนาะ แวะมาตรงนี้อันนี้คือ แปลงสตรอเบอรี่จ้ะ ไม่เห็นแล้วค่ะไม่เห็นใบแล้ว <laughs> ถึงเวลาก็ต้องปลูกต้องดูแลกันใหม่จ้ะ ตรงนี้ตรงป่ากระเทียมนะคะ อีกไม่นานกระเทียมก็จะแทงหน่อขึ้นมาแล้วจ้ะที่เราเก็บไว้ในตู้แช่ก็ยังทานไม่หมดนะ คุณแลมโบ้นอนอยู่นะคะแกกลับมาจากทำงาน7 โมงเช้าแกก็ขึ้นไปนอนจ้ะหอมก็เลยเดินลงมาชั้นล่าง ก็เลยมา เอาอาหารให้น้องนกและทำคลิปมาฝากพี่น้องกันด้วยเพราะว่า2 วันไม่ได้ลงคลิปจ้ะ นี่แหละมาแบ่งปันความสดชื่น หน้าต่างอันล่างเป็นครัวไทยนะคะ หน้าต่างอันบนโน้นเจ้าชายนอนอยู่จ้ะ ด้านล่างนี้ก็หน้าต่างอันนี้ก็จะเป็นชั้นใต้ดินนะคะ ก่อฟืนก่อไฟหอมก็ก่อไฟเตาผิงเอาไว้จ้ะ ก่อไฟเตาผิงเอาไว้เพราะว่า เข้าบ้านก็จะ ได้ อบอุ่นจ้ะ นี่นะคะ น้ำท่วมหิมะสูงประมาณนี้จ้ะ ก็ มาเยอะเลยค่ะ จ้าพี่น้องจ้าผักกาดหอมขอเข้าบ้านก่อนนะคะ ปีใหม่แล้วจ้าขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะคิดหวังสิ่งใดประสงค์สิ่งใดก็ ขอให้ได้ดังใจมุ่งมา่ปรารถนานะคะผักกาดหอมกับคุณเลมโบ้ก็ทองขอกราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคำอวยพรที่มอบให้ค่ะขอน้อมรับไว้ด้วยความขอบคุณนะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านจงได้รับพรอันประเสริฐไปพร้อมๆกันจ้า ค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ไว้พบกันในคลิปถัดไปเดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้าครัวไทยนะคะจัดเมนูอร่อยอร่อยจ้ะ เพื่อดึงความอบอุ่นให้กับร่างกายนะคะ ค่ะเป็นอาหารไทยด้วยค่ะค่ะอย่าลืมติดตามไปให้กำลังใจกันด้วยนะคะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า ว้าย